สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่ไม้นะคะ มีโจทย์ภาษาอังกฤษมาฝากนะคะสำหรับน้องๆที่กำลังจะสอบ TGAT กันนะคะ รับรองว่าฟังเทคนิคจากคลิปนี้เนี่ยน้องๆก็จะสามารถทำข้อสอบภาษาอังกฤษได้อย่างแน่นอนค่ะ
มาดูข้อนี้กันนะคะ เริ่มจากที่เป็น short conversation ก่อน short conversation ก็จะเป็นบทสนทนาสั้นๆนะคะ ประมาณ 2-3 ข้อ ทีนี้ก่อนทำเนี่ยเราต้องดูก่อนนะคะ ทุกคนค่ะว่า เฮ้ย สถานการณ์นี้เขาอยู่ที่ไหนกัน เขาทำอะไรกันอยู่นะตอนนี้เขาบอกว่า at the clinic เขาอยู่ที่คลินิกถูกไหมคะ เป็นบทสนทนาระหว่าง nurse พยาบาล and patient patient ในที่นี้เขาหมายถึงคนไข้หรือหมายถึงผู้ป่วยนั่นเอง ทีนี้ เราจะต้องมาตอบข้อที่ 11 ถูกไหมคะทุกคนคะ ข้อที่ 11 เนี่ย ก่อนที่เราจะตอบนะ เราก็จะต้องไปดูบริบทก่อนว่า เฮ้ย ก่อนหน้านี้เขาพูดว่าอะไร และต่อมาเขาพูดว่าอะไรต่อมา เราต้องดูทั้งข้างบนและข้างล่าง เราถึงจะตอบตรงกลางได้นะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่า nurse เขาพูดว่าอะไร nurse เขาบอกว่า "Good afternoon, sir. Have you made an appointment before?" คุณได้ทำการนัดหมายไว้หรือเปล่า Made an appointment แปลว่าทำการนัดหมายนะคะ คุณได้ทำการนัดหมายมาก่อนหรือเปล่า ส่วนคนไข้ก็ตอบกลับมาว่า "No, I haven't." ไม่ได้ทำไว้จ้า This is an urgent case. Urgent case ก็คือมันเป็นกรณีฉุกเฉินนั่นเอง I'd like to see the doctor, please. ฉันอยากจะเจอกับคุณหมอหน่อยนะ พยาบาลก็เลยพูดว่าอะไรก็ไม่รู้มีคำว่า please ด้วยนะคะ แสดงว่าเป็นประโยคที่เอาไว้ขอร้อง หรือขออะไรสักอย่างหนึ่งอย่างแน่นอนนะคะ มีคำว่า please อยู่ด้านหลัง ทีนี้มาดูกันว่า patient เขาตอบกลับมาว่าอะไร patient บอกว่าคนไข้บอกว่านะคะ sure แน่นอน Here you are. Here you are เนี่ยให้จำไว้เลยว่า การที่เราใช้คำว่า here you are จะต้องมีการยื่นอะไรบางอย่างให้อีกคนนึงนั่นเอง และเราถึงจะพูดว่า here you are นี่จ้า นี่ครับ นี่ค่ะนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาดู choice กัน ว่ามันจะมี choice ข้อไหนเนี่ยที่จะเป็นการยื่นให้บ้างมาดูข้อแรก Let me see what's in your mouth. ให้ฉันดูปากของคุณหน่อยได้ไหมคะหรือ Can you speak louder? กรุณาพูดให้ดังขึ้นนิดนึงได้ไหมเอ่ย หรือ Can I have your ID card for registration? ฉันขอ ID card ID card ก็คือบัตรประจำตัวนั่นเองนะ registration หมายถึงการลงทะเบียน ดังนั้นประโยคนี้เขาทำอะไรลูก พยาบาลเขาบอกว่า Can I have your ID card for registration? ฉันขอบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับการลงทะเบียนหน่อยนั่นเอง หรือข้อที่ 4 Can I sit here? ฉันขอนั่งตรงนี้ได้ไหมคะฉันขอนั่งตรงนี้ได้ไหม ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดจะต้องเป็นข้อที่ 3 เพราะพยาบาลเขาขอบัตรประจำตัวประชาชนเอาไว้ลงทะเบียนใช่ไหมคะ และคนไข้ก็ตอบกลับว่า นี่จ้า here you are ได้สินะคะ sure here you are ได้สิ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องจึงเป็นข้อที่ 3 นั่นเองค่ะ
และนี่ก็เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะสำหรับตัวอย่างข้อสอบในหนังสือเล่มนี้ ถ้าหากว่าน้องๆอยากจะฝึกทำโจทย์เพิ่มเติมก็สามารถไปหาอ่านในหนังสือเล่มนี้ได้เลยค่ะ